ถักมาครบรอบแล้วนะคะ หลักสุดท้ายก็เป็นเกี่ยวหน้าเหมือนเดิม เกี่ยวหน้าเสร็จก็จบ เวลาจบก็โซ่หนึ่งสองสาม เราก็จบโซ่ที่สี่เนี่ยค่ะ ดึงรอหอขึ้นมาเลย นี่ เสร็จแล้วก็ขึ้นแถวต่อไป คราวนี้สลับกันนะคะ หลักที่เป็น F แบบนี้ค่ะ หลักที่เป็น F เนี่ยเปลี่ยนเป็นเกี่ยวหน้า ส่วนหลักที่เกี่ยวหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็น F ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวหน้า ดึงไหมขึ้นนิดนึงนะคะ เวลาจะเกี่ยวหน้าหลักแรกนะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงปล่อยหมดเลยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งด้วย หลักแรกนะ หลักที่สองก็เกี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เกี่ยวหน้า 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 เกี่ยวหน้าครบห้าหลักแล้วหลักที่เป็นเกี่ยวหน้านี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นลงบนหลักค่ะ นะก็จะจบหนึ่งเซตนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกี่ยวหน้าห้าครั้ง แล้วก็ F ลงบนหลักครั้งหนึ่งค่ะ แถวที่สิบเอ็ด เกี่ยวหน้าห้าครั้ง แล้วก็ F ลงบนหลักหนึ่งครั้ง เนี่ยไปเรื่อยๆค่ะ เกี่ยวหน้าห้าแล้ว แล้วก็ลงบนหลักหนึ่งครั้ง นี่ ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ ป้าก็ถักมาครบรอบอีกแล้วนะคะ เกี่ยวหน้าห้าครั้ง ลงบนหลักหนึ่งครั้ง จบแถวค่ะ เสร็จแล้วเราก็แทงเหมือนเดิมค่ะ อันนี้หลักแรกใช่ไหม เราก็แทงหลักที่สอง ดึงรอหอมา มันก็จะมาชิดกันเองค่ะ คราวนี้ขึ้นแถวต่อไป แถวต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวหน้าห้าแถวต่อไปมันจะเหมือนกับแถวนี้นะคะ นี่มันจะเหมือนกับแถวนี้ก่อนที่เราจะเกี่ยวหลังเนี่ย เนี่ยมันจะเหมือนแถวนี้นะคะ ก่อนที่จะเกี่ยวหลังก็คือเกี่ยวหน้าก่อนห้าครั้ง เกี่ยวหน้าเหมือนเดิมนะคะ ดึง ดึงไหมขึ้นมานิดนึง เกี่ยวขึ้นไป ดึงปล่อยหมดแล้ว โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วหลักต่อไปเกี่ยวเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่หนึ่งเฉพาะหลักแรกให้มันมีความสูงค่ะ จากนั้นก็เกี่ยวหน้าธรรมดาเลย นึกออกไหมคะ มันเหมือนแถวเมื่อกี้เห็นไหมคะ เกี่ยวหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกี่ยวหน้าห้าแล้วก็ข้ามหลักนี้ใส่โซ่ไว้แทนด้านบน แล้วก็ข้ามหลักนี้มาเลย เกี่ยวหน้าไปเลย ก็จะเป็นเกี่ยวหน้าห้า โซ่หนึ่ง เกี่ยวหน้าห้า โซ่หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบเลย เกี่ยวหน้าห้า โซ่หนึ่งข้ามหลักนี้มาเนี่ยข้ามหลักเนี้ยหลักลงบนหลักเนี้ยข้ามมาแล้วก็มาเกี่ยวหน้าหลักถัดไปเลย ก็เกี่ยวหน้าไปห้าโซ่หนึ่งเกี่ยวหน้าห้าโซ่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆแถวที่สิบสอง เกี่ยวหน้าห้าครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งเห็นไหมคะมันก็จะมาเหมือนกับแถวเนี้ยเนี่ยเหมือนกันเลยป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะโซ่หนึ่งแล้วต้องจบหลักที่สองเหมือนเดิมนะคะอันนี้หลักแรกอันนี้หลักที่สองเราจบตรงนี้แล้วป้าก็จะเปลี่ยนสีเลย เพราะว่าต่อไปก็จะเป็นลายเกี่ยวหลังนะคะก็จะเหมือนกับแถวนี้เนี่ยแถวเหลืองแถวเนี้ย เกี่ยวหลังแล้วก็ ลงบนหลักเกี่ยวหลังแล้วก็ลงบนหลักแบบนี้ค่ะทำห่วงมาน้อยไปเสร็จแล้ว เกี่ยวหลัง เกี่ยวหลังห้าหลักหนึ่งสองสามสี่หน้าพวกเกี่ยวหน้าทั้งห้าหลักเนี่ยเปลี่ยนเป็นเกี่ยวหลังหมดเลยแล้วก็ตรงช่องว่างๆนี้คือลงบนหลักค่ะ เริ่มเลยนะคะก็ดึงไหมขึ้นมานิดนึงเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เราขึ้นต้นเกี่ยวหน้านั่นแหละแต่เกี่ยวไปข้างหลังเกี่ยวหลังอาจจะยากกว่าเกี่ยวหน้านะคะเกี่ยวหน้ามันดึงไหมมาง่ายกว่า นี่เกี่ยวหลังดึงปล่อยหมดแล้วก็โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งต่อเฉพาะหลักแรกเหมือนกันกับเกี่ยวหน้าเลยค่ะเกี่ยวหลังห้าครั้ง สองเกี่ยวหลัง ดึงไหมขึ้นมา เกี่ยวหลัง ดึงไหมขึ้นมา เกี่ยวหลังห้าครั้งแล้วนะคะ ก็เกี่ยวหลังห้าพันหัวเข็มเสร็จก็ลงข้ามหลักลงมาเนี่ยค่ะ ข้ามลงมาแถวหนึ่ง หลักที่เราข้ามไปนั่นแหละ แล้วเราก็เริ่มเกี่ยวหลังใหม่ นี่ค่ะ ก็ถักมาจนได้เป็นใบนี้นะคะจนได้ความยาวของหมวกแล้วนะคะเนี่ยได้เป็นตัวหมวกแล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ย นี่ ก็ ส่วนที่ตอนที่เราถักกันเนี่ยเราอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะแถวที่สิบสองพอเราขึ้นต้นแถวใหม่มันก็จะมาเหมือนกันเนี่ยค่ะช่วงนี้ช่วงนี้ด้านบนของหมวกยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่สองช่องนี้จะเหมือนกันเลยนะคะป้าก็แค่เริ่มถักสีฟ้าเนี่ยเหมือนกับเริ่มถักสีเหลืองแถวแรกเนี่ยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเหมือนกันเลยป้าก็ถักเป็นสีฟ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สีม่วงก็เหมือนกันเลยค่ะสีม่วงก็เหมือนกับมาเริ่มแถวนี้ใหม่ก็เป็นหนึ่ง สองทีนี้ ไม่ได้ไม่ได้ถักถึงสี่แถวเพราะว่าความยาวโอเคแล้วนะคะความยาวเนี่ยป้าลองเอาไปใส่สวมดูแล้วให้มันปิดถึงคิ้วก็พอแล้วนะคะเหนือคิ้วนิดนึงส่วนต่อไปก็คือนี่นะคะตรงสามเหลี่ยมที่ลงมาปิดหู ก็แทงจบก่อนนะคะหนึ่ง สอง สามเนี่ยสี่แทงจบที่เดิมนั่นแหละ จบดึงรอหอกลับมา เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ทำตรงที่ปิดหูเลยค่ะลง X ไปค่ะ ถ้าใครอยากได้ที่ปิดหูกว้างๆ ก็ถักไปสัก สิบสาม สิบสี่ หลักก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ป้าจะใช้ถ้าหมวกผู้ใหญ่ป้าจะใช้ สิบเอ็ด หลัก ถ้าหมวกเด็กป้าใช้ สิบ หลักอย่างเงี้ยนะคะ มันลงตัวดีแล้วมันก็ความกว้างไม่มาก แค่พอปิดปิดลงมาตรงช่วง หูแล้วก็แก้มนิดนึงค่ะ ไม่เยอะ เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ได้หนาวมากอะเนาะ แค่ทำพอให้มัน มีแหลมๆลงมาเก๋ๆไปงั้นนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ ป้าจะทำประมาณนี้ สิบเอ็ด พลิก พลิกเสร็จก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ลงข้ามหลักมุมนะคะ ลงหลักถัดไป ลง X ไปเรื่อยๆจนถึงหลักสุดท้าย เราขึ้นต้น สิบเอ็ด หลัก แถวนี้เราจะได้ สิบ หลักนะคะ เราจะได้ x สิบ หลัก มันจะหายไปหลักหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ลงตรงมุมนะคะ พอได้สิบหลักแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกเหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับมาเสร็จ หลักมุมเราก็ไม่ลงเหมือนเดิมค่ะ เราก็ลงหลักถัดไปเนี่ย นี่คือหลักมุมหลักถัดไปลง พอแถวนี้เราก็จะเหลือ x แค่ เก้า x ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนได้สามเหลี่ยมลงมาเลยค่ะ ป้าก็ถักมาจนได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะ ลดมาเรื่อยๆ ก็แค่ข้ามหลักมุมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือ x แค่ สาม x นะคะ หนึ่ง สอง สาม พอแล้ว ป้าก็จะตัดไหมก่อน แล้วก็ พับ พับอย่างนี้นะคะ พับครึ่ง พับครึ่งสามเหลี่ยมที่เราถักเมื่อกี้นี้ แล้วก็พับครึ่งหมวกมาเรื่อยๆ นี่นะคะ พับมาเรื่อยๆ แล้วมาขึ้นตรงมุมค่ะ นี่ มุมให้มันเยื้องมาด้านหน้าเนี่ย แค่หลักเดียวนี่แหละ ขึ้นตรงมุมเสร็จแล้ว เกี่ยวไหมขึ้นมาเลยค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงลอดแล้วลงที่เดิมอีกทีนึงนะคะ ลงที่เดิมอีกทีนึงนับเป็นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็นับไปให้ได้สิบเอ็ด เหมือนกันกับข้างเมื่อกี้นี้เลยค่ะ สอง นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ นับไปจนถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ด เสร็จก็โซ่หนึ่งแล้วก็พลิก หลักมุมไม่ลงก็ลงหลักถัดไปเหมือนกันเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ สองข้าง ป้าก็ถักมาจนได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะ เท่ากันกับข้างเมื่อกี้นี้เลย เสร็จแล้วคราวนี้ ป้าจะถัก X รอบเลยนะคะ เริ่มจาก X แรกเนี่ย ตรงนี้คือแถวสุดท้ายใช่ไหมคะ x หนึ่ง x สอง x สาม ตรงมุม x สามเนี่ยค่ะ ลง x ไปอีกหนึ่ง เสร็จแล้วก็ลงขยับไปเรื่อยๆค่ะ มันจะมีรูของมันอยู่นะคะ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เก็บริมมาค่ะ เก็บริมที่มันหยักๆอยู่เมื่อกี้ให้มันเรียบร้อย ตรงนี้มันจะเป็นด้านหลังของหมวกนะคะ ป้าก็อยากได้ให้มันแน่นๆหน่อย เราก็แค่เปลี่ยนหัวเข็มค่ะ เปลี่ยนให้มันแน่นหน่อย จากเข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์ ตอนนี้ใช้เบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ พันหัวเข็มด้วย ป้าจะทำเป็นลายพอคอหรือลายทีนะคะ ใช้พอคอแทน มันจะได้หนาขึ้นเส้นหนึ่ง เราใช้ตอนแรกเราถัก ที่ต้องการหมวกนุ่มๆใช่ไหมคะ เราก็เลยใช้เข็มเบอร์ใหญ่ให้มันมีช่องลมมีช่องอากาศบ้าง แต่ทีนี้เวลาเราไปใส่มันจะยืดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บริมแถวริมเนี่ยก็ทำแน่นหน่อยก็ได้เนี่ย มันก็จะดีขึ้นเนี่ย มันจะทำให้แน่นขึ้นแล้วก็ ลายทีมันก็แค่มันจะใหญ่กว่าลาย X นิดนึงนะคะ เส้นหนึ่งมันจะมีเส้นตรงกลางเนาะ ลาย X ก็คือลงไปเลยใช่ไหมมีแค่สองเส้น แต่ลาย T หรือพอคอเนี่ย มันจะมีอีกเส้นหนึ่งตรงกลางนี้นะคะ เข้ามามันก็ทำให้ตรงริมเนี่ย มันหนาขึ้นนิดนึง เหมือนเพิ่มเพิ่มได้เข้าไปเส้นหนึ่งแค่นั้นนะคะ เนี่ยก็เก็บริมไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนด้านหลังของหมวกนะคะ ตรงแหลมๆด้านข้างป้าก็จะทำเหมือนกันเนี่ยค่ะ เหมือนกับอันนี้นะคะ ก็จะถัก รอบไปพอมาถึงตรงมุมนี้ก็ลงสองครั้ง แล้วก็มุมนี้ก็ลงสองครั้ง ป้าก็จะ ถักมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยรอบตรงนี้จะเป็นส่วนหลัง พอรอบมาอีกทีก็จะเป็นด้านหน้า เรารู้ว่าเป็นด้านหน้าด้านหลังเพราะอะไร เมื่อตอนที่เราพับครึ่ง หมวกมันจะเหมือนกับคอเสื้อเลยค่ะ คอหน้าเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยมันจะลึกเข้าไป ลึกกว่าด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย คอเสื้อด้านหลัง ตอนนี้เราถักอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ เราก็จะถักมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็รอบด้านหน้ารอบจนมาจบตรงจุดเริ่มต้นค่ะ ป้าก็ถักมารอบแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงจุดเริ่มต้นแล้วค่ะ นี่นะคะ ป้าก็ถักเนี่ย รอบมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ ตรงมุมนี้ป้าก็ลงสองครั้งนะคะ เนี่ย x สองครั้ง x สองครั้ง เฉพาะตรงมุมนะ พอมาถึงตรงจุดเริ่มต้นแล้ว ก็ถึงตรงมุมเนี่ย เราก็ลง x ตรงมุมไปครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็จบงานได้เลยค่ะ ก็ลงที่ x แรกนี่แหละ ดึงรอหอขึ้นมาเลยค่ะ บางคนก็จบงานไม่เป็นนะคะ คือทำ ทำได้เป็นตัวเสร็จแล้ว <laughs> ป้าคะจบยังไง <laughs> จบอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ดึงลอดไปข้างหลัง เห็นไหม ก็จะเป็น x มุม x มุม สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ สอง เอ็กซ์ อันนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ เสร็จแล้วอันเนี้ยเราก็เก็บไว้ใน เนี่ย เก็บไว้ใน x ริมงานนี้แหละ ค่อยๆสอยเข้าไป เนี่ยค่ะ สอยมา เราก็สอยมาตรงนี้ค่ะ เสร็จก็จะได้เป็นตัวหมวกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตัวหมวกแบบนี้แล้ว ก็จะเหลือปอมๆ แล้วก็แคปหน้านะคะ บางทีก็อุปกรณ์เยอะเนาะ มี มีเครื่องถักหมวก เขาเรียกอะไรนะ ป้าลืม living room ใช่ไหม อันนี้ปลายไหมที่เราเหลือไว้ใช่ไหมคะ เราก็มัดตรงนี้ก่อน นะ มัดรอบหนึ่ง ที่เราเหลือไว้จะทำปอมๆนั่นแหละ นี่เดี๋ยวเราจะเอา ไหมมาวางตรงนี้นะคะ เราก็ม้วนไหมไป เราจะเอา ไหมสีอะไรก็เลือกเอานะคะ ประมาณสี่นิ้วนี่แหละเนี่ย ให้ความกว้างมันประมาณนี้ แล้วเราก็ม้วนไหมไปเลยค่ะ ปกติป้าก็จะม้วนแค่ห้าสิบรอบนะคะ เอาแบบ เพราะว่ามันเปลืองไหมมากเลยนะ ตรงส่วนปอมๆเนี่ย คือถ้าเรายิ่งม้วนเยอะอะ ลูกปอมๆเรามันก็จะแน่นจะกลม แต่ถ้าม้วนน้อยๆมันก็จะฟูๆหลวมๆหน่อยเนี่ย ของป้าก็ทำหลวมๆหน่อย เสร็จแล้วเราก็ตัดไหม แล้วก็วางลงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปลายไหมที่เราเหลือไว้น่ะ มัด พันไปสอง สามรอบนะคะ หนึ่ง สอง เนี่ย สาม พันเหมือนมัดปกตินี่แหละ แต่พันไปสามรอบ เวลาเราดึง ดึงไหมเสร็จแล้วอ่ะ ไหมมันจะไม่ไหลกลับ แล้วมันก็จะแน่น เราก็สามารถมัดได้อีกเลย แต่ถ้าเรามัด หมุนไปแค่เนี่ย แค่รอบเดียวแบบเนี้ย ไอ้ที่มัดไว้เมื่อกี้เนี่ย มันจะไหลกลับแล้วค่ะ ถ้าเราม้วนสามรอบปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ไหลกลับ มัดปุ๊บมันก็อยู่เลย